ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND9 ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้านสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND9 ตราค้างคาวดำ
ทีแรกก็เป็นอัมพฤกษ์ทีนี้ก็เดินไม่ได้ไอ้ลุกก็ไม่ได้นอนอยู่อย่างเดียว อาการก็ทำ
อาการมันเป็น บอกไม่ถูกเนี่ย ตอนจะเป็นเนี่ย ขับรถเครื่องไป แล้วก็ หมดแรง แล้วมือร่วงจะแข่งรถ เลย เดินไปหน่อยก็ ไปล้มอะ จอดรถเครื่องแล้วล้ม รถเครื่องไปล้มแล้วคนล้มไปรู้เทือกโรงพยาบาล
แกลงคนเดียวหรือยังไงที่แกไปเอาข้าวค่าข้าวน่ะ เงินค่าข้าวอ่ะ
ยืนคุยก็ แต่มืออ่อนแล้วนะ จะคุย กับ คนนั้นเรียกคนนั้นไปบอกเฮ้ยกูไปอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วมันก็รู้ล้มวูบไปไม่จำอะไรไม่ได้เลยไปนอนดูโรงพยาบาล วันใกล้อีกครึ่งคืนถึงรู้สึก เดินไม่ได้เลยก็ใช้หลักเท้า ต่อแต่บ้าง แรกก็ใช้รถอันนี้แหละ ไปไหนจะไหนไป มันพวกปวดอะไรบ้าง ปวดนี่ทุกวันนี่ก็ปวดเนี่ยมันที่เท้าเนี่ย ปวดตรงนี้เนี่ย
อุ้งเท้า
เป็นดูอ่องเท้าเนี่ย ที่หนักนะปวดหนักนะ ปวดจนโมโห แล้วก็มากินข้าวไม่ได้ก็ไปใหญ่เลย ปวดหนัก อยู่ประมาณ7 ปี มาประมาณ7 ปี ทีแรกมันปวดตัวเนื้อ ปวดเราล้านหมด พอกินไป มันก็หาจางไปเลย
เลยก็ทีนี้ก็เขานอนฟังวิทยุอยู่ เลยเขาให้ฉันไป คอยเอาเบอร์โทรนาสัจจะ
มันปวดไหมลุงที่ว่ามันเป็นหนักๆอ่ะ
พศ59ที่แกสุดหนัก ที่แกหายาที่เอายากาข้างขาวดำพศ60กันตั้งยาอยู่
ทีแรกก็มากินมันปวดตรงนี้เนาะ ทนไม่ไหวเลยกิน2 เม็ดอ่ะ โอ้โหก็ต้องลุกมาหาพารา กินนะ
มันเบาหรือมันหนัก
มันเบาปวด
เบาปวด
เบาปวดเยอะเลยละ ก็ลุกขึ้นรถไปได้อะไรได้ ไปเองมากินยาอีกกล่องหลัง เอ๊ะรู้สึกหายปวดเนี่ย หมดยาหมดไปแล้ว
ครับ
ยาเนี่ยปวดแล้วก็เนี่ย
<laughs>
พอจะหายไม่หายหมดยาหมดไปแย่
<laughs> ก็กินตั้งหน้าตั้งตากินจริงๆเลยอ่ะ โอ้เขาอยากให้หายคนคนเนี้ย
บางทีก็กิน2 เม็ดบางทีก็กินเม็ดเดียว
เขาก็ดีเขาช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างอ่ะ
แรกเข้าห้องน้ำเข้าได้
น้ำท่า เขาเข้าของเขาเอง
นี่ก็เข้าได้
น้ำท่าเขาอาบของเขาเอง
แต่เดี๋ยวนี้อาไม่ได้
ถ่ายท้อง
มันหน้าหนาวก็
เขา ถ่ายเขาเองไม่ต้องยุ่ง
ต้มน้ำอาบเดือน
ถ้า หน้าหนาวก็ต้องน้ำให้เขาเท่านั้นเนี่ย
น้ำ
เมื่อก่อนเขา ก็พอเมื่อก่อนก็เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฉันไปรับจ้างเขามาฉันก็ต้องพอ3 โมงฉันต้องรีบขึ้นมาช่วยเขา มาอาบน้ำอาบท่าให้เขา พอกินยาตัวนี้ฉันก็เบาใจเพราะว่าฉัน ตัดภาระ ฉันก็ไปทำงานหา รับจ้างเขาได้หน่อย ยาไอ้กาค้างคาวดำเนี่ยตอนนี้พอเขาช่วยเหลือตัวเองได้นะเขาเนี่ย ถ้าเขาก็กินโง่ได้เขากล่องที่สองเขาเดินไปเที่ยวหมดเลยไม้มะขามเทมะขาม เปรี้ยวอ่ะ เอาทำรั้วเราอุตส่าห์ว่าจะเอาไว้ทำงานกระติกหมดเลยมัวไปทำงานอยู่งี้ฟันเอี่ยมหมดเลย บอกโอ้ มีแรงนะบอก มันสบายใจว่ะเขาว่างั้น แม่ข้าวเท้าว่ะ มีบอกข้าวฟันแม่งกระจุยกระจายหมดเลย เดี๋ยวจะหมดจะแล้วสิจะทำยังไง บอกก็เดี๋ยวสิขอตังค์พวกเด็กมั่งแล้วก็ที่ไปทำงานรวมๆไว้สิ ก็ไปสั่งน้าสัจจะ มามั่ง พอไม่มีก็อยู่ไปก่อน เลยทีนี้มานานทิ้งระยะ นานเนาะนะสัจจะเนาะพอนั่น
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่านี้ทนไม่ไหวถึงก็บอก
อีกกล่องสุดท้ายนี่ก็
นาน
พอเดือนแล้วเนี่ย
<coughs> ก็เลยบอก ลูกมันส่งตังมาให้เลยก็สั่งนะสัจจะส่งมาให้อีกกล่อง ก็เขาถึงนั่นได้อีกเนี่ย มันไม่ไปติดประตูกินแล้วก็เว้นไปกินกล่องเขาเว้นไปอย่างเงี้ย
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านอย.ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ND9 ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม 0 8 1 4 4 6 4 4 5 9 0 8 1 7 3 2 5 7 6 7 ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำกล่องสีแดงค้างคาวสีดำ